สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับหลายคนบอกว่าให้ คำแนะนำคลิปการขึ้นรถไฟฟ้า BTS นะครับอยู่ที่สถานีจตุจักรนะฮะ ก็ตรงนี้นี่ของ BTS ก็จะชื่อว่าหมอชิดนะฮะตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะ พาไป วิธีขึ้นรถไฟฟ้าสำหรับมือใหม่นะครับใครที่ขึ้นเป็นแล้วเคยเดินทางแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูคลิปนี้นะครับสำหรับคนต่างจังหวัด หรือบางทีก็อยู่ต่างประเทศหรือ ยังไงก็ตามครับอัปเดตนะครับมาฝากกัน อย่างแรกก็คือเขาจะมีตั๋วที่เป็นเที่ยวเดียวกับหลายเที่ยวนะครับอันนี้เราซื้อตั๋วเที่ยวเดียวสำหรับมือใหม่เพราะเราไม่ได้เดินทางประจำนะไม่จำเป็นต้องซื้อหลายเที่ยวเหมือนคนที่ไปทำงานทุกวัน นะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะต้องมี แลกเหรียญกันเยอะนี่มีเคาน์เตอร์แลกเหรียญเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ย ตู้ขายตั๋วอัตโนมัติเนี่ยมีแต่แบบที่ต้อง หยอดเหรียญเท่านั้นแต่ตอนนี้มีหยอดแบงค์ด้วยนะครับ เคาน์เตอร์ เราก็เลือกนะครับ อยู่ตรงไหนนี่หมอชิดนะครับกดไปหมอชิดนะครับจะขยาย นะเราอยู่ตรงนี้นะฮะเราจะไปไหน นะครับ ผมไป อนุสาวรีย์ชัยนะครับมันก็จะขึ้นว่า หมอชิดอนุสาวรีย์ชัยสามสิบสามบาทนะครับ เราก็ใส่แบงค์เข้าไปตรงนี้ครับ หรือจะหยอดเหรียญก็ได้นะฮะปุ๊บ มันก็จะออกบัตรโดยสารมา แล้วก็พร้อมตังทอน นะครับ บัตรเขาจะเป็นแผ่นนะฮะแล้วตังทอน ตู้หนึ่งใช้ เหรียญนะครับไม่มีที่สอดธนบัตรนะฮะ หรือจะจ่ายด้วย คิว อาร์ Code ก็ได้แต่ว่าอันนี้เป็นแบบใช้เหรียญเป็นหลัก ขั้นตอนที่ต่างไปจากคลิปเก่าที่เคยทำก็คือว่า บัตรเดี๋ยวนี้เนี่ยใช้เป็นแบบเอามาแตะนะครับมา เอามาแตะตรงเข้า ส่วนพอขาออกเนี่ยบัตรเที่ยวเดียวอย่างเงี้ยเราสอดเข้าไป สมัยก่อน BTS ต้องสอดเข้าสอดออกตอนนี้เอามาแตะข้างบนนะครับ บัตรรุ่นใหม่ แต่แล้วก็ขึ้นนะครับ ขึ้นไปข้างบน แต่ละที่แต่ละจุดเนี่ยก็จะมี แต่ละสถานีมันจะมีบันไดเลื่อนอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับ หรือถ้าไม่อยากเดินก็ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับแล้วก็ มีลิฟต์นะฮะ นี่ขึ้นมาตรงอาคาร นี่ก็เป็นอาคารครับ บางสถานีเนี่ยเขาจะมีที่กั้นด้วยนะฮะแต่ที่หมอชิดนี่ยังไม่มีที่กั้น เวลาใช้แบงค์ร้อยเนี่ยจะไม่มี ทอนเป็นแบงค์นะจะทอนเป็นเหรียญเท่านั้นนะครับ ก็มารอรถครับฝั่ง ขึ้นอยู่กับฝั่งไหนไปฝั่งไหนนะครับเทียบจากแผนที่นะครับว่าไปฝั่งไหน นะฮะ มันจะมีบอกไว้ แน่ใจก็สอบถามเจ้าหน้าที่ที่สถานีครับ ระยะเวลา ระหว่างขบวนรถแต่ละคันมีตั้งแต่สองนาทีกว่าในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนะครับไปจนถึง หกถึงแปดนาทีถ้าชั่วโมงไม่เร่งด่วนอันนี้ไปถึงเคหะที่สมุทรปราการนะครับหนึ่งในสายที่ยาวที่สุดนะฮะ พอเข้ามาแล้วประตูจะปิดโดยอัตโนมัตินะครับ ให้ระวังช่องว่างระหว่างตัวรถนะครับโดยเฉพาะเด็กๆนะฮะ ตรงนี้ตัวรถกับชานชาลาครับ
ได้
ตรงด้านบนนี้ก็จะมีบอกว่าเราไปถึงไหนนะครับ
ได้
ตอนนี้อยู่ที่หมอชิดนะฮะ
พอ
สถานีต่อไปคือสะพานควาย
ว่าน่าจะเอากับเรา
อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็น ผังทั้งหมดระบบนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวรถรุ่นเก่าจะไม่มี
ว่า
จอคอมพิวเตอร์แบบนี้นะฮะ
เรื่องในหลักการนี้เราจะ borrow
อันนี้ก็คือเราเดินทาง
สามารถ
นะครับจาก หมอชิดนะครับ
ว่า
ไปอนุสาวรีย์ชัยแต่ว่าผมจะไม่ลงที่อนุสาวรีย์ชัย
ว่า
นะฮะ
ซ้อม
เดี๋ยวจะลงประมาณสะพานควายนะฮะ
ก็ต่อยอดได้เรื่อยๆคือแกไม่ได้กลัวคือไม่ได้กังวลอ่ะคือตอนนี้มันเดินหน้ามาไกลวันผมมองว่า คือมันต้องได้ได้
รถก็ออกจากสถานีไปครับ
ที่นครหลวงก็ต้องต้องนะ ครับ
สถานีต่อไป สะพานควาย Next station สะพานควาย
ที่ไหนยังไงนะ อ่าครับ ครับ แต่แต่ก็ก็ให้ลองให้ให้ลองดูนะว่ายังไงก็ทีนี้ว่าโอเคตรงไหนจะเหมาะสมสุดถ้ามันไม่ได้จริงก็อาจเป็นเรื่อง ร้อนกันไหมหรือสมัครดีมันเป็นครับ
พอถึงสถานีครับ
ในระบบ
รถก็ประตูก็จะเปิดอัตโนมัติครับ
ไม่ได้ แนวทางเป็นอย่างนั้นก็ก็ ก็ชัดเนี่ยชัดเนี่ยชัดก็ ทำพูดถึงทางนั้นนะว่าโอเค ยังไงก็ต้องเอาครับผม
สะพานควาย
งั้นจะฝากกันมาเรื่องของตัว เอ็ม โอ ยู ช่วยนี้ไว้ใหม่ๆก็แกจะได้พิมพ์มาให้พรุ่งนี้จะได้เซ็นกัน ตาม
ต้องสงสัยโปรดแจ้ง
รถก็ออกไปนะครับ
อำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้า
ที่ลงสถานีนี้เพื่อให้เห็นว่านะครับก็คือว่า จากต้นทางที่เราเลือกถึงปลายทางที่อนุสาวรีย์เนี่ยเราจะลงสถานีไหนก็ได้นะครับถ้าเกิดจะลงนะฮะ ถามคือถ้าลงเกินไปแล้วอ่ะสมมติว่าเราลงผิดอ่ะมันเกินไปแล้ว ก็ ให้ลงรถนะครับสถานีที่เกินเช่นสมมติว่าเลยไปราชเทวี เดินลงมาด้านล่างชั้นสองแล้วก็ขึ้นรถอีกฝั่งหนึ่งเพื่อนั่งย้อนกลับไป นะครับในระบบเขาจะไม่คิดเงินเพิ่ม นะฮะถ้ากลับไปลงสถานีปลายทางที่เราเลือกซื้อเอาไว้แต่ถ้าเราไปเช่นสมมติว่าเราไปราชเทวีแล้วเราก็ตัดสินใจว่า เฮ้ยลงราชเทวีเลยนะครับบางทีไม่เป็นไรค่าใช้จ่ายจะเท่ากัน แต่ถ้ามันเกินนะ พอ ตอนออกบัตรบัตรมันออกไม่ได้ก็ให้ไปติดต่อที่ ตรงเคาน์เตอร์ขายเขาก็จะคิดเงินเราเพิ่มตามราคา สงสัยอะไรนี่ข้อมูลเพิ่มเติมก็โหลดแอป บี ที เอส นะครับ SkyTrain ได้ ทั้งเครื่อง iPhone แล้วก็เครื่อง Android ครับ สำหรับเวลาให้บริการส่วนใหญ่ก็หกโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ ใครสนใจข้อมูลโทรสอบถามได้ตามเบอร์นี้นะครับถ้าบริการท่องเที่ยว ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง ลูกค้าสัมพันธ์ บี ที เอส ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด หก ศูนย์ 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 นะครับอ่าฮะ ก็เดินลงข้างล่างครับเพื่อจะออกจากสถานี จากสถานีออกได้ทั้งสองด้านนะครับไม่ว่าด้านไหนก็ออกได้นะครับ สถานีที่เรา เอ่อ นั่งรถเลยสถานีเราก็ ลงสถานีที่เรารู้ตัวว่าเลยนะครับแล้วเราก็ ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อนั่งรถย้อนกลับไปที่เดิมเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรยากครับ บางสถานีเขาก็มีบริการอย่างเช่นนี้ทำเล็บด้วยนะฮะหรือมี ของขายหนังสือขาย วิธีออกก็เอาบัตรไปแท็บออกนะครับ เขาเขียนไว้ว่าแตะเข้าก่อนออก นะเราเอาบาร์สอดออกครับ แบบนะขาออกเราออกเราสอดออก ตู้ก็จะเปิด เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับตู้แบบหยอดเหรียญนะครับให้ทำแบบนี้ครับ ก็คือเราดูสถานีเราอยู่ที่ไหน จะเป็นจุดสีเหลืองนะครับ สะพานควายอยู่ที่สะพานควายแล้วเราดูเทียบว่าเราจะไปไหน นะฮะ ไปหมอชิดสิบหกบาทไปอารียี่สิบสาม อนุสาวรีย์ชัยสามสิบแต่ถ้าไปยาวถึง เคหะสมุทรปราการนี่ห้าสิบเก้า มีเปลี่ยนสายไปบางหว้าห้าสิบเก้าบาท ตอนนี้ราคาสูงสุดห้าสิบเก้าบาทนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูเพื่อรู้ราคานะครับเช่นสมมติว่าผมไปหมอชิดเนี่ยสิบหกบาทนะครับ นี่ครับสิบหกบาทมันจะขึ้นว่าสิบหกและสิบหก สิบหกบาท อ่าเราก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันต้องหยอดเหรียญนะใส่แบงค์ไม่ได้นะ ก็ หมอชิด เราควายกดหมอชิด ราคาก็จะขึ้นว่าสิบหกบาทนะฮะจำนวนบัตรหนึ่งอันนะก็ เราก็หยอดเหรียญไป ผมหยอดไปยี่สิบบาทนะ ก็จะมาแล้วพร้อมตังทอนนะครับ ระวังเหรียญร่วงนะฮะ จะทำเหรียญร่วงนะนี่ฮะ ก็ เขาจะเขียนไว้ว่าบัตรเดินทางเที่ยวเดียวครับ Single Journey ก็แบบเดียวกันกับบัตรบัตรเมื่อกี้นะฮะแต่ว่า หน้าตาไม่เหมือนกันแค่นั้นเองหลักการก็คืออย่างเดียวครับ แตกเข้านะครับแล้วก็สอดออกนะฮะ เดี๋ยวนี้แตกเข้าสอดออกครับ
ได้แล้ววันนี้ที่แอปพลิเคชัน Rapid Rewards และ Biz Counter ที่ Office Coffee ชั้น G รออะไรรีบผูกบัญชีเลย
ในรถไฟฟ้านะครับตรงนี้จะเป็นโซนที่ยืนนะครับหรือว่า เอาหลังนะครับ
ท่านต้องมาสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่รอบๆ
พิงแป้นได้หน่อยนึงครับ นี้ให้บริเวณตรงนี้ยืนมากขึ้นแล้วก็ด้านนู้นเป็นที่นั่งครับ แต่ช่วงโควิดระบาดเนี่ยครับก็จะมีห้ามว่าง ครับเก้าอี้เว้นเก้าอี้ครับ
สถานีต่อไป กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด Next station eleventh Infantry Regiment. โจเซฟ แบรดลีย์ ลอนดอน เอแมน และแบรนด์อื่นๆในเครือของ Minor Lifestyle เร็วๆนี้ ที่ร้านในเครือของ Minor Lifestyle
ที่นั่งในรถนะครับก็ นั่งเป็นที่ เสร็จแล้วก็มีที่จับข้างบนนะครับถ้าใครสูงถึงก็ จับตรงเราเลย
และนำบัตร Rapid มาผูกบัญชี รับเลย point ผู้โดยสาร